อุ้ย นี่อะไรคะ
อ๋อตกใจ
หุ่นไล่กาหุ่นไล่กา
หุ่นไล่กาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือเก็บตกนะคะ
อือฮึ
ระลอก2นะคะ
ค่ะที่ไหนคะ
ที่เชียงใหม่ค่ะ
อือฮึ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านมีนามีข้าวนะคะ
ค่ะ
ก็ทำเหมือนแบบ
ทุ่งนาใช่
ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูร้านอาหารข้างในของเขาดูนะคะท่านผู้ชมตามมาค่ะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ร้านเขาอยู่ทางไปสันกำแพงนะครับ
สวัสดีครับ รายการ 2ตวาไรตี้ทริปปลดล็อกโควิดเฟส2แล้วนะครับ ต่อต่อและต่อต้อยนะครับ พามาเก็บตกและตะลุยกินกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ประเดิมกันที่ร้านแรกครับ มีชื่อว่าร้านมีนาครับ
อ๋อสั่งอาหารตรงนี้เลยเหรอ
เปล่ารอคิวค่ะ
อ๋อโอ้โหเราไม่รู้เออ
คนเยอะ
เราไม่รู้เนาะ
นี่ขนาดวันธรรมดานะ
อืม
เอาหนูโอเค
บรรยากาศอันร่มรื่นนะครับ ภายในร้านที่ให้ความรู้สึกเหมือนมาพักผ่อนนะครับ กับร่มเงาของต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ
ดูวันธรรมดาเนี่ยฮะคนจะมารอคิวเลย ภาคใต้ก็มีร้านขายของนี่เนอะ
ใช่
อืม อ่ะเดินไปพาท่านผู้ชมชม พาท่านผู้ชมชม
เดี๋ยวเราต้องรอคิวด้วยไง
เออก็เดินเข้าไปดูข้างในก่อนมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเขาเรียกแล้วไม่ได้ยิน
อ๋อ มีกี่คิวครับ ถามก็ดูได้
เดี๋ยวหา
อืม อ๋อนี่ก็มีร้านเครื่องดื่มนะเขาก็แยกมา
อืม นี่ในหลุมสะพาน
อืม นะฮะ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปกินตรงนี้
อืม ใช่ ราชนิกูลไปไหนแล้วกัน
ห้องน้ำ
อืม ธรรมชาติดีเนอะ
ก็เปิดโล่ง
อืม
เราก็ไม่คิดนะว่าที่นี่
ใช่คนจะเยอะเออแล้วนึกว่าเป็นกลางวัน
จะเยอะ เราเห็นว่าเป็นวันธรรมดาด้วยนะ
ใช่
หรือว่าเขามาซื้อทานข้าวเที่ยงกัน
สงสัย
เออใช่เพราะว่านี่ กำลังจะบ่ายโมงพอดี
อืม นี่ขนาดมาสายแล้วนะ
2ต่อมาถึงกันแล้วนะครับ รอคิวสักแป๊บและรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยครับ
ใต้ คนเยอะมาก นะ
ใช่ คนเยอะ
นี่ ขอนำเสนอเพิ่งเคยเจอ น้ำลำไยอัญชันมะนาว อ่ะอาต้อยลองชิมดูซิรสชาติเป็นไง
มะนาวชันอ่ะมีประจำอยู่แล้วแต่เขาเพิ่งใส่
ใช่ เขาใส่ลำไยไงเออเราไม่เคยเจอไง
แล้วก็ใส่ส้ม
อืมอาต้อยลองชิม ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
โอเคอยู่
อืม หวานหวานเปรี้ยว
ไม่ค่อยหวาน
ๆอืม ดีสิไม่หวาน
ออก
เปรี้ยว
อืมไม่ก็ไม่เปรี้ยวจัด
ๆอ๋อปลาแรมปลาแรมอืม
แล้วก็ไม่หวานจัด แต่ไม่ค่อยได้กลิ่นลำไยมากกว่าได้กลิ่นมะนาวมากกว่า
อืม อืมเพราะเนี่ยที่เป็นม่วงๆในลำไยไงเขาเอาไปแช่ในน้ำเกลืออัญชัน
อืม ใช่ อันนี้อัญชัน
พี่ต้อยเอียงแก้วให้ทุกท่านผู้ชมเห็นหน่อย เออนะ โอเค สั่งอาหารไปกี่อย่างคะ
10 อย่าง
10 อย่างใช่ไหม
วางไว้หน่อย
เพราะของเขาท่าทางจะอย่างไม่ใหญ่นะ
ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
แต่ร้านก็น่ารักนะ
ร้านก็ดูแบบ
เออ
เหมือนท้องไอ้ท้องนาสมัยก่อนชนบท
ชนบทชนบทเออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงแบบ
ขวัญเลียมขวัญเลียม
เออ วันเลี่ยมอย่างเงี้ย แล้วค่อยดูอาหารนะคะ
อืม
มาแรกนะคะ
อืม
ทอดมัน
ปลากาย
ทอดมันแบนๆเหมือนสมัยแบบ
สมัยเด็กๆเลย
เด็กๆแบบ
อืม
เลิกโรงเรียนแล้วก็มากินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวดูรสชาติก่อนนะคะ
ส่วนอันนี้ก็ซี่โครงหมู ไงคะ
ก็ เผ็ดนะ
อืม
ก็คือโอเคอ่ะ
อืม
เดี๋ยวรสชาติก็เผ็ดจริงๆเขาบอกอาหารเขารสชาติจัดใช่ไหมจัดจริงๆขนาดทอดมันยังจัดเลย
อืม อืม อืมอันนี้ก็เป็น
จิ้มน้ำปลา
ปีกไก่ข้าวพอง
ปีกไก่ทอด
ปีกไก่ข้าวพองด้วย
ก็คงมีอยู่ตรงนี้
เออก็เลยโรยแล้วก็เอาไปทอดไง เป็น เมนูของเขา
แต่แล้วว่าของหมูนะ
อืม
ไม่ได้ ทอดคล้ายๆ คล้ายไอ้ใหม่ทอด
อืมไอ้ใหม่นี่คือใครคะ แม่บ้านบ้านราชนิกูล ต่อต้อยบอกทอดไก่อร่อยมาก
ทอดไก่อร่อยค่ะ
อ่าแล้วนี่ลองดูซี่โครง
มีดอกบัว
เออ ใช่เสิร์ฟมาน่ารักนะ
มีแอปเปิลมีอะไร
อืม
คือทำอะไรให้แบบดู
ดูกุ๊กกิ๊กมีกิมมิกเออ
แปลกกับคนอื่นเออ
จานเขามีตกแต่งด้วยไง
ใช่ เราจะรอข้าวห้าสีเราเนี่ย
อืม
อนุญาตค่ะแกงชะพูปูค่ะ
อ่า อืม กันนะคะ
โอ้ถ้าจะพัดมาแล้วค่ะ อันเนี้ยเปื่อยเลย
อืม
อืม อร่อย
โอเคใช่ไหม
เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดๆนะ
อืม
อร่อยเลย
สั่งได้แต่ชอบนะเขาแต่งจานมาสวยนะ
ไม่มี
เขาแต่งจานมาโอเค
เนี่ยดูสิ
เขาบอกไม่มี
แล้วนี่ก็เป็นชะพู
ชอบพงชอบภูเนี่ยอืม
เขาบอกไม่มีดิฉันเลยขอน้ำปลา
อืมอืม
อ๋อ ชะพูเขาบอกอันนี้เผ็ดนะคะ
อืม
ทำเหมือนแบบทางใต้
อืม
ชะพูเนื้อปู
เป็นเส้นหมี่ปู
ใช่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นเส้นหมี่เส้นหมี่
อืม
ขนมจีนขนมจีน
ไหม ขนมจีนแต่อันนี้เขากินเป็นขนมจีนปู
ขนมจีนอืม เนี่ยนะก็แต่งจานสวยนะ โอเค
นะคะ
แล้วเดี๋ยวเราก็
ขอตัวทานก่อนนะคะแล้วจะบอกว่าชอบอะไรนะคะ
ว่าเราชอบอะไรนะคะ แกงเหลืองน่ากิน
แกงเหลืองน่ากิน
นะ
เนี่ยก็เห็น
มาก
อืม
เดินมาเข้าห้องน้ำเห็นก็นั่ง
แกงเหลือง
ใช่
อะไรอ่ะผักรวม
อ๋อก็มีทุกอย่างเลย
มีทุกเรื่องมีทุกอย่าง
มีไหลบัวด้วยนะมีถั่วฝักยาว
ใช่ ใช่แล้วก็แกงกับปลา
อืม
ปลากระพงนะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวแกงเหลืองต่อชิมให้นะต่อลองกินไปอย่างก่อน
ค่ะใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
ใบเหลียงผัดไข่อีกอย่างหนึ่ง เออเขาแต่งจานมาสวยเนอะ
ใบเหลียงผัดไข่แต่ถ้าจะอร่อยนะเพราะว่าดูยอดอ่อน
อืม
เหมือนกับมาร้านวันนั้นที่เราทาน
นะ ใช่
เนี่ย ข้าวห้าสี
แต่ต้อยเอาไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อืมเป็นไง เห็นข้าวหอมมะลิใช่ไหมอืม
แล้วก็ มีรสชาติหลายๆอย่าง
อืม
คือ
สามสี
หลายสีอัญชันอันนี้เป็นข้าวแบบว่า
อืม ราสเบอร์รี่อืม
ราสเบอร์รี่ อันนี้เหมือนข้าวเหนียวดำ
อืม
นะคะ
อืม
อันนี้ก็น่าจะทำจากเอาดอกอัญชัน
อืม
สีเหลืองนี่ไม่ทำจากอะไร ใบอะไรคะ
เป็นได้ไงดาวเรือง ใช่ไหม ดาวเรืองเหลืองๆอ่ะไม่รู้ดาว
ไม่รู้สิ เดี๋ยวค่อยถามเขาแล้วกันอันนี้แกงเหลือง
โอเค เดี๋ยวแกงเหลืองเดี๋ยวต่อชิมให้หนึ่งสองสาม ต่อต้อยชิมไม่ได้
แล้วต่อกำลังชิม
ต่อชิมให้นะคะ เอ๋ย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 
เป็นไงบ้างคะ
แซ่บดี
แซ่บป่ะ
แม่ฉันคุณต้องชอบ รสชาติเหมือนกินที่ใต้เลยเหมือนกินที่สุราษฎร์อ่ะ
ราชนิกูลบอกไม่หิวนะคะแต่ราชนิกูลกิน
อาหารเยอะดีราชคุณชอบ
ราชนิกูลกินไม่อยู่เลย
กินผักค่ะชอบผัก
นี่ก็เป็นเก็บตกนะที่เชียงใหม่นะ
เก็บตกร้านมีนานามีนะคะ
ก็ทาน
ต้องตัวมาจองก่อนด้วยนะคะคิวยาวมาก
มี นามีข้าว
มีนามีข้าว
มีอันนี้ค่ะที่ทานได้ทานเป็นใบบัวบกค่ะ
สมกับที่รอคอยเลยล่ะครับ อาหารอร่อยถูกใจ2ตอของเรามากๆครับ
ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้าน
คาราเมโลค่ะ
คาราเมลโล เป็นร้านกาแฟ
อืมมีอาหารด้วย
นะคะเดี๋ยวเรามีอาหารด้วย
ไป อยู่ใกล้ๆกับสนามบินนะคะ
จากร้านมีนานะครับที่เราทานข้าวมาแล้วนะครับ2ต่อพามากินน้ำกินขนมกันที่ร้าน TheTastyTerritory ครับ
เห็นไหมครับช่วงนี้นะที่เราสองต่อมานี่โควิดระบาดรอบสองนะครับเขาก็เลยต้องมีมาตรการตรวจเข้มหน่อยนะครับ อืม ของกินเยอะ
เข้ามาในร้านนะครับก็จะเจอขนมมากมายให้เลือกนะครับสายขนมต้องไม่พลาดเลยครับบรรยากาศในร้านดีมากๆนะครับมุมถ่ายรูปเยอะมากๆครับ
ร้านสวย ร้านสวย
ร้านเขานะครับจัดเป็นแบบ2โซนนะครับมีด้านในและด้านนอกนะครับ ด้านในจะเป็นแบบชิลๆสบายๆนะครับและด้านนอกแบบรับลมเย็นๆมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับต้อยของเราเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปจริงๆครับ
ท่านผู้ชมคะข้างในร้านเขาสวยมากเลยค่ะเขาก็จัดเป็นมุมให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นแบบสวนๆหย่อมๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 มี outdoor กับ indoor
ใช่เราก็ต้อง outdoor ไว้ก่อนนะคะช่วงนี้ไป
ครับ ช่วงนี้บอกท่านผู้ชมด้วยโควิดระบาดรอบสอง
ใช่ค่ะ
ที่เราถ่ายเทปเก็บตกภาคสองเนี่ย
ใช่
นะครับ
เราจองตั๋วก่อนที่จะมีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยรีบมารีบกลับแล้วกัน
ใช่ อืม
คาเฟ่บรรยากาศธรรมชาตินะครับร่มรื่นเย็นสบายล้อมรอบไปด้วยต้นไม้สีเขียว เรียกได้ว่าเป็นโอเอซิสใจกลางเมืองเชียงใหม่ก็ว่าได้นะครับ ร้านมีพื้นที่กว้างขวางนะครับทั้งโซน indoor บรรยากาศอบอุ่นนะครับและโซน outdoor บรรยากาศธรรมชาติ เมนูที่ร้านนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายทั้งอาหารเครื่องดื่มและเบเกอรี่นะครับ ร้านน่ารักนะครับถ่ายรูปสวยๆแบบนี้แนะนำให้มาครับที่เชียงใหม่
เราก็สั่งมาแล้วนะเมนู
ค่ะ
กานิต้า coffee
อืม
น่าทานมากเลย ข้างบนเป็นน้ำแข็ง
อ่าเป็น coffee นะเอาไปแช่แล้วมาปั่น
เกล็ดน้ำแข็ง coffee อืม
ให้เป็นเกล็ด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 
ใช่
แล้วก็สำหรับเอากาแฟโรยนะเป็นน้ำ
ต้องโรยด้วยนะไม่งั้นคาราเมลมันจะจืด
ราดด้วยน้ำมันจะจืดอืม
ส่วนอันนี้ เค้กช็อกโกแลตเค้กมะพร้าว
มะพร้าวค่ะ เป็นไงคะ
ก็น่าจะทำบลูเบอร์รี่อร่อยเพราะว่าเนื้อครีมเขาเนียน
อืม นวลอ๋อเนียนนวล
เนียนนวล
โอเค อันต่อมานะคะ
นี้เขาก็แนะนำ
ครัวซอง
ครัวซองนะคะ
แล้วก็มีท็อปปิ้งคือช็อกโกแลตกับนม
ใช่ อันนี้คาราเมล
อ๋อคาราเมลเหรออืม
โอ้โหทำไมมันให้ตั้งสี่ก้อนเนี่ย
เป็นเซตมั้ยไง
อ๋อ
ตายเอออันนี้หน้าตาแต่ไม่ใช่กาแฟ
อืม
อืม
เป็นไง
อร่อย
ครัวซองเขาเบาใช่ไหม
ที่คนบอกว่าเป็นครัวซองแบบกรอบอร่อยใช่ไหม
อ่าอ่าใช่
เจ้าเนี้ยไม่ต้องไปรอคิวเลย
ใช่ไหม
ใช่
กรอบอร่อย
เจ้านี้อร่อย ไม่ต้องไปรอคิวที่แบบ ร้านไหนนะที่เธอบอกว่าเปิดแล้วทุกคนมารอ
นู่นเจมส์
อืม
ครัวซอง
ที่ไหน
อยู่ราชพฤกษ์ที่บอกว่ารอที5 ชั่วโมงอ่ะ
ไม่ต้องรอเลย
อืม
อ่า
เออ
อันนี้อร่อยเคยไป
อันนี้อร่อยอร่อย
เออโอเค
กินเลย นี่รสชาติวัน
กรอบนุ่ม
นั้น
ท่านผู้ชมคะ
อร่อย
วันนั้นไอเอซื้อไปให้ก็อร่อย
นี่ มีสตอตัวแม่มาเพิ่มแล้วนะคะ เมื่
มันเหมือนมีไส้อยู่ข้างใน
อกี้ตอนที่ร้านอาหารไม่มีนะคะนี่มาแล้วป้าหน่อง
อ๋อมันมีไส้ด้วยนะพี่ลิน
ไส้อะไร
มันเหมือนไส้ช็อกโกแลตอ่ะ
ไหน
ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่ แฮมมากแฮมไม่ใช่ข้าวมันเป็นข้าวอะไรมันพูดมันเป็นข้าวอะไร
ไม่รู้ลองกินดู
ข้าว
มันเหมือนข้าวเหนียว
อ๋อ
ใช่ เออที่เขาพูดเมื่อกี้ไง
อืม
ว่าเขาทำไม่เหมือนใคร
อืม
อืมอร่อย
ใช่ไหม
กรอบนุ่ม
แนะนำ
แนะนำร้านนี้อร่อยค่ะ
คาราเมโลนะคะอยู่ใกล้ๆสนามบินเชียงใหม่เจ้า
ค่ะ จ้า เจ้า
นี่ก็เป็นเก็บตกโควิดรอบสอง
ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งร้านนะครับ เก็บตกนั่นก็คือข้าวมันไก่5แยก ร้านอร่อยนะครับ คนเต็มร้านเลยล่ะครับ สองต่อของเรามาถึงไม่รอช้านะครับ เพราะคนเยอะจริงๆ สั่งอาหารมาเต็มที่ของดีของเด็ดสองต่อจะมาชิมให้ดูครับ
ไก่นะคะ
ข้าวมันไก่อะไรคะ
อันนี้ ข้าวมันไก่
ห้าแยกตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรคะ
ลำปาง
ลำปางนะคะอันนี้ก็เป็นหมูอบใช่ไหมคะพี่นุช
ใช่ค่ะ
อันนั้นหมูอบ
หมูอบอันนี้ก็
อันนี้ไก่
เป็นไก่ ต้มนะคะแล้วนี่ก็เป็นไก่ทอด
ไก่ต้ม อันนี้ก็ไม่ใช่นี่ไก่ทอด
ต่อต้อยบอกสิว่า คน
คนที่นี่เยอะมาก
เยอะ มากนะคะ
คือถ้ามาตอนเที่ยงรอคิว
อืม
ยาวมาก
ลองดูซิว่าอร่อย
เดี๋ยวจะลองชิม
สมกับที่รอป่ะ
น้ำจิ้มเขาก็ไม่เหมือนที่เราเคยกินเนาะ
ใช่
อืม
เป็นไงคะ โอเคเลยไหม
อร่อย อร่อย
แนะนำนะ
แนะนำ
ข้าวมันไก่ห้าแยกจังหวัดลำปางอยู่ในเมืองนะคะ
รายการ 2ตวาไรตี้เทปนี้นะครับ ขอลากันไปกับร้านข้าวมันไก่5แยก แล้วพบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ